เอ้ยนี่ของดีหมุนช้าอย่างนี้ของดีแน่120 120อิตาลีกองหน้านี่ บาโลเตลลี่ของจริงอันเนี้ย
ID FIFA 4 Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA online 4 ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ID ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
กิจกรรมแก้ตัวดีกว่าอย่าเรียกว่ากิจกรรมฉลองดีกว่าครับกิจกรรม Lock Deck Welcome 23 TOTS นะฮะ Exchange Reward ค้นหาปี 23 TOTS ที่เป็นปีใหม่ล่าสุดด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่หมายปองคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะลองเป็นแบบมาคันรัดเฟดแต่ว่าเราเนี่ยไม่สนใจเราต้องการเล่นมิยาบิ
เราต้องการเล่นมิยาบิ
ไม่ใช่มิโตมะ แล้ววันนี้เนี่ยสมาร์ทเติมไป 30,000 นั่นเองก็คือเราจะได้การ์ด FA top 100เนี่ย3ใบนั่นเองนะครับแล้วก็การ์ดบวก8ที่เหลืออีกประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่ากิจนี้เนี่ยเอาจริงคือมันยังไม่ได้มีการที่แบบว่าล้น23 TS บวก5 23 TS บวก5เนี่ยยังไม่มีก็คือต้องไปตีบวกเอาเองนั่นเองนะครับก่อนอื่นเนี่ยสมาร์ทแรกไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูว่าด้านในเนี่ยเราจะได้การ์ดอะไรกันบ้างครับ เอาละครับตอนนี้เงินเรามาอยู่ที่2411เลือกทั้งหมดกดไปครับเมื่อวานนี้เราไปเลือกทีละติ๊กติ๊กติ๊กมันเสียเวลานะครับ เงินได้มา 300,000 อะเป๊ะๆเลยเงินได้มา 300,000 แล้วก็ใบนี้เขาบอกว่าเอามิโตมะเข้ามาด้วยเพราะว่ามันไม่ได้ถึงแบบว่าโออ110นั่นเองนะครับเราต้องเอาตัวที่แบบว่ามันไม่ได้อยู่ลีกดังๆออกก่อนอย่างเอาเฉพาะลีก5ลีกดังมีทั้งหมด3ใบ อย่าลืมมิยาบิเอ้ยมิโตมะขอรัดฟอร์ดได้ไหมเอาใบแรกมาคันรัดฟอร์ดเขาบอกว่าจะโชคดี ถ้าได้คือได้แอคแน่ โอ้โหได้แอคด้วยแล้วเป็นโจนาธานเดวิส ทุกวันนี้หน้ายิ่งเดฟเลยเนี่ยเดฟจัดเลยไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาเนี่ยโอ้โห แย่ละ แย่ละโจนาธานเดวิสเนี่ยไม่ใช่แล้วนะเนี่ยใบที่สอง โอ้โหฮอฟแมนโจนาธานเดวิสใบสุดท้าย ฝรั่งเศสกองหน้าเฮ้ย เบนเซม่าเหรอ โอ้โหอเล็กซองลากาเซตครับอุ้ยอเล็กซองลากาเซตนี่ตอนอยู่อาร์เซนอลนี่ไม่ยิงเลยนะพอกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดนี่โอ้โหลียงลงไปยิงของจริงครับอเล็กซองลากาเซตครับ ใช้ได้นะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ก็เอาจริงก็แอบหวังเบนเซม่าอยู่แหละเมื่อกี้แต่ก็ยังเหลืออยู่เอาใบหนึ่งออด้วยดีครับสวัสดีครับผม รูนี่ถ้าไม่ได้อยู่ในโฟเก่งไหมมันก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเดวิดกาเซียกองหลังสเปนด้วย เอาลากลับไปเดี๋ยวบวกให้ เนี่ยรู้ใจอย่างเงี้ยครับเขารู้ใจอย่างเงี้ยสวัสดีครับพี่ผมเด็กใหม่ว่ายินดีต้อนรับครับกดไลค์2ทีเอ้ยโอ้โห กดครั้งเดียวพอแล้วกดไลค์เยอะแล้วเหนื่อยดิ23ทีสักใบหนึ่งแล้วกันอุ้ยขอบคุณกดไลค์ด้วยครับโอ้ยน่ารักเนี่ยช่วยกันทำมาหากินคนละนิดละหน่อย เฮ้ยเอาไฟมาเฉยอังกฤษเฮ้ยรัดฟอร์ด รัดฟอร์ดนี่ รัด นึกว่ารัดฟอร์ดโอ้โห คือในหัวนี่คือแจ็คเกียร์หลุดโอ้นึกว่ารัดฟอร์ดมากำลังจะแอคแล้วเนี่ยนึกว่ารัดฟอร์ดโอ้ตาย นึกว่ารัดฟอร์ดไปนี้โหรัดฟอร์ดสายปาร์ตี้ดีครับกดไลค์ให้แล้วนะครับขอบคุณมากเนี่ยพูดเป็นเล่นนะกดแชร์ได้ไหมอุ้ยน่ารักเนี่ยรู้จักช่วยกันทำมาหากินเนอะเอาเราเปิดขั้นเวลาไปก่อนเขาบอกว่าใบนี้เนี่ยมักจะได้ของดีเราล่าสุดสมาเพิ่งเปิดได้จีนี่ไวนาดุมด้วยจากการ์ดใบนี้แหละ PW422 เนี่ย ทักทายไปก่อน say hello ปื้เอ้ย WC WC ครับผมโครเอเชียโอ้โหโครเอเชียประตูผู้ใดวะโครเอเชียประตู อุ้ยลีวาโควิดนะฮะ โอ้โหผู้รักษาประตูนะคือถ้าเป็นโครเอเชียแล้วมากองกลางนี่คือรู้เรื่องเลยวันก่อนมาปีกซ้ายก็เป็นวลาสิกโอ้โหเสียดายเลย ขอเมสันเมาส์เจ้าของดีบอกขอเมสันเมาส์แสนล้านนี่เอา อย่างน้อยแสนล้านก็ดีแล้ว ใบต่อไป ลีวาโควิด ลีวาโควิด ใบนี้ไม่ walk out แล้วใบนี้พี่เห็นละไม่เห็นละ คือถ้าใบไหนมัน walk out น่ะมันจะพลิกการ์ดช้าๆแบบปึ๊บกดปุ๊บมันจะแบบเนี่ยค่อยพลิกมาอย่างเงี้ยคือถ้ามันพลิกเลยได้ของไม่ค่อยดีครับเราลองสังเกตดูเด้อเราลองสังเกตดูอันนี้มันถือว่าเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับเวอร์จัดราคาโคตร bug จริงหลังมอเลยครับผมถ้าในมอกะลาป้าแปะเข้ารัดแกงอ่ะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับเดนิสโซเลสครับจะรั่วเลยโอ้ยแต่ว่าใบนี้99นะแต่ใบนี้ขอก่อนละวะใบนี้พี่ว่าขอก่อนคือเอาจริงเนี่ยเราไม่ต้องไปลุ้นอะไรเยอะเพราะที่แน่ๆเนี่ยเราจะเปิดได้อยู่แล้วคือปีมาริดแอมปีมาริดแอมนี่คือของดี
Okay.
โซล่าเอาอิ มิยาบิจูเลียโบอิน โอ้โห21เห็นประเทศมากูก็ไม่รวยแล้ว <laughs> ประเทศมาก็ไม่รวยแล้วเป็น รูเลอร์รูเล็ตดีว่ารูเล็ตที่แบบ It's ghetto zero it's ghetto ruler แปลว่าไม้บรรทัดอะเมื่อกี้อ่านว่า ruler นะใครที่อ่านไม่ออกก็เดี๋ยวพี่จะช่วยแบบแปลภาษาอังกฤษสั้นๆให้ฟังละกันดีครับเพิ่งกลับมาวันนี้เบสเอาหยอยยังครับโอ้โหออกก็ถุยแล้วดิ5ใบเน้นๆ5ใบเน้นๆขอแค่นั้นตึงๆด้วย It's okay อ๋ออ๋ออ๋อ It's okay เลี้ยงคาน ฝึกใส่เลิน ขับเลินโอ้โห WC22 แล้วเป็น คาโอรุเอ้ยไม่ใช่มิโตมะโอ้โหจะมาคาโอรุมิโตมะไม่ใช่มินามิโนะนี่เฮ้ยโอ้โห มินามิโนะอิโซเกะ <laughs> ข้าได้ของดีได้เลยพี่พูดว่าจุ่มหน้าให้หน่อยครับ รู้จักพี่ไว้น้องเด็กๆเขาก็กลัวเขาก็กลัวถ้ารู้จักกลัวจุ่มหน้าให้เอ้า จุ่มหน้าให้ดิอ้าวจุ่มหน้าโปแลนด์ โอ้โหโปแลนด์นี้โมเดอร์ปะเนี่ยโปแลนด์เนี่ยโมเดอร์ปะเนี่ย โมเดอร์ตะบวก7ด้วยอะดิแต่พี่มีบวก8นะโมเดอร์เนี่ยโอ้โหอิโซเก <laughs> โอ้โห โมเดอร์เอ้ยแต่ทำไมกิจนี้ WC22 รู้สึกว่ามันออกดีผิดปกติไหมใช่ไหมรู้สึกมันออกดีผิดปกติอ่ะ อิโซเก โอ้โหปิด LOL ด้วยบวกโอ้โห บวก7ออกดีเกิน นี่แพ็คบวก7ปะครับเนี่ย นี่คือแพ็คบวก7ปะครับเนี่ยโอ้โหแพ็คบวก7ชัดๆบวก7ขายดีจัดช่วงนี้แล้วขยันออกเหลือเกินบวก7อ่ะมาดิโรโนอาร์ไนบวก7อ่ะ โอ้โห WC โอ้โหแล้วเป็นเตเลมี่ครับกองหน้าจากอิหร่านกองหน้าอิหร่านจาก FC บอร์โดครับโอ้โห แต่ WC 22ในช่วงนี้ออกบ่อย แว่นพี่ใช้กองแสงใช่ครับใช่ใช่ใช่ เลวามันนี้รวยล้นฟ้ามันจะมาหรือเปล่าล่ะประเด็นน่ะ ไป อีโซเก โอ้โห ลาดูโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยตอนนี้ FA นี่คือเราไม่ได้ลุ้นแล้วนะเอาบอกตรงคือ FA นี่คือเราไม่ลุ้นแล้วเราลุ้นคือ F ปีเนี้ยไอ้ลุ้น WC เนี่ยไป อีโซเก อีโซเก ตืด อาลันชน อาลันเจลันกาลเจเลเฟลโซ เฟลจัน อาลาโจFA ครับผมสเปนกองกลางสเปนกองกลางผู้ใดน้อนี่ โอ้โหชาบี้แต่ไม่แพง 90,000 ล้านครับ ชาบี้เออร์นันเดสครับ ผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาด้วยนะเวลานี้ ไม่เจ๊งให้ตบหัวทีมมานี่มารอเลยน้องมามอบเลยน้อง เพียเอาให้เน้นเลยนี่แต่ขอแบบFA เนี่ยเราล้านล้านแตกครั้งหน่อย แบบ1 ล้านล้านหน่อยไม่ได้แตกนานแล้วเด้แจกคลังหนังด้วยโอ้โหแจกคลังหนังด้วยมา ลุยเลยละกัน มา เวล โอ้เวลกองหลังโรดอนครับ โรดอนครับ โอ้แล้วเป็นบวก7คือถ้าเวลมันเป็นริมเส้นเนี่ยมันก็จะมีแฮร์รี่วิลสันแหละเอาแล้วก็มีแกเรตเบลด้วยแหละเอา โรดอนแย่ละสังคังเกิดจากอะไรครับสังคังเนี่ยถือว่าเป็นวิชาหนึ่งที่พี่ก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันคือตอนเรียนเนี่ยเวลาเจอวิชาสังคังคือพี่ไม่เรียนเลยคือมันจะเกี่ยวกับพวกแบบว่าประวัติศาสตร์อะไรพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับอาการน่าเป็นห่วงนี่ห่วงตัวเองแล้วเนี่ยตอนเนี้ยกูเห็นทีจะไม่รอดแล้วอันนั้นสังคม <laughs> ขอบคุณมากที่แก้นะครับไปขอบคุณที่แก้ครับไม่งั้นนี่แย่แล้ว แล้วประเด็นคือมาบวก6หลุดล้วนหล่อเด็กเงี้ยหลุดล้วนหล่อดิหลุดล้วนหล่อดิครับอิโตะโอ้เห็นแล้วทออ้าวทุกคนพิมพ์ตัวที่พี่จะได้มาเอาพี่ให้ดูด้วยใครอยากจะแช่งอะแช่งมาหนักๆหน่อยวะขอแช่งหนักๆหน่อยนะเอาใครคิดว่าพี่จะได้ตัวไหนเนี่ยคอมเมนต์ได้เลยกด OR ขึ้นลง10รอบครับโอ้โห1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มากาก้าลีคังอินปีโลไปเลยแมสซี่ ดีครับพี่โมลาโนคีซุงยองเอมเรชานพึ่งตื่นพี่ตู้ไอ้ตู้ไม่มีเดปายพูดดีตอนเนี้ยเดปายน่ารักอย่างเงี้ยโครเซ่โอ้โหสมาร์ทมีโครเซ่แล้วดิพี่เคยเปิดได้ตอนมันการ์ดอะไรวะจำไม่ได้อะเยอะพงผิวเผือกโอเคได้ดีปล่อยใจไปกับกระแสลม ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังกับใบนี้ครับไปดูกัน เฮ้ยฮอลแลนด์ โอ้โหรถไฟนี่ตะลอยเหรอเนี่ย นี่ตะลอยเหรอเนี่ย มันน่าจะเป็น CF เนาะฮอลแลนด์เนี่ย รุดฟานิสลอย117โอ้คานาเลสมาอีกแล้วอ่ะ ชนาทิพย์สงกสินเอ้ย รุดฟาคือเมื่อวานเราเปิดได้ฟาเบอร์ซี่วันนี้เราได้รุดฟานิสลอย ขอร้องล่ะสาธุ22ครับเบอร์มิกกี้ มิกกี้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 ตะเรียน เบิ่งเราก็กดไลค์ให้อ้ายน้ำน้องมิกกี้ตะเรียน ปึ๊บ วางยาหมา วางยาหมา โอ้เพิ่งบอกว่าไม่เอาเคนยาไอประเทศนี่มันประเทศอะไรวะ โอ้โห สายลายหกก็เรียกด้วยแล้วกันอะไร โอ้โหประเทศมาอย่างนี้โอ้โหตัวล่างสุดเลยปะเนี่ยเคนยามาจริงไอเวน เลวานเลียวเนลจงมา99สาธุ ไอ้นี่ของดีหมุนช้าอย่างนี้ของดีแน่120 120อิตาลีกองหน้านี่ บาโลเตลลี่ของจริงอันเนี้ย นี่ไงบาโลเตลลี่นี่ของจริงนี่เนี่ยของจริงเนี่ยมันของจริงแล้วมันการพลิกช้าอย่างเงี้ย การพลิกช้าอย่างเงี้ยรู้เลย อิตาลีกองหน้าบาโลเตลลี่แน่ช่องแชทเงียบเลย เป็นไงพี่ปิงไม่เกลือในช่องแชทได้เงียบ ได้เล่นแล้วเว้ย มาเว้ยมาเว้ยขออนุญาตสรุปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยเงินเราได้มา 320,000 บวก ได้มาทั้งหมด 1.3 ล้านล้านนะครับนี่ 1.3 ล้านล้านนะครับโอ้โหเติม 30,000 1.3 ล้านล้านนะแล้วก็กำลังจะเติมอีก 20,000 ด้วยนะครับใครที่อยากดู part ต่อไปกด live stream นี้ไว้อย่าลืมกดติดตามแล้วเมนคำว่าอยากดูเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าจะเป็นไงเราตามไปดูกันครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ